สวัสดีค่ะ เจอกันกับการรีวิวภาคเสริมอีกแล้วนะคะ ครั้งนี้กลับมากับ High School Years <laughs> จำชื่อไม่ได้ ตรงนี้นะคะเป็นโรงเรียนของเราที่เราจะพาลูกมาเรียน แต่ว่าอันนี้เอาซิมอีกตัวหนึ่งมา test ก่อนเนาะ โซนโรงเรียนนะคะ Rod Rock Bridge High นะคะ เป็นแหล่งชั้นนำด้านการศึกษาของเมืองนี้มาหลายยุคสมัย แล้วก็เป็นที่ตั้งของโรงเรียนคอปเปอร์เดลนะคะ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่แบบว่าเตรียมพร้อมนักเรียนสู่รั้วมหาลัยเนาะ หอประชุมมีแบบงาน prom มีสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับการค้นหาตัวเองของวัยรุ่นนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนแรกคือโซนที่ตั้งของโรงเรียนนั่นแหละ ต่อมาหมู่บ้านข้างๆนะคะ อันนี้มีคนอยู่ด้วยนะคะ เป็นบ้านพักที่เขาแบบว่าสร้างมาให้แล้วเนาะ อันนี้ Prescott Square นะคะ เป็นจัตุรัสที่ถูกตั้งชื่อตามผู้ก่อตั้งเมืองคอปเปอร์เดลนะคะ อย่าง Jasper Prescott เป็นศูนย์กลางที่รวบรวมจุดสังสรรค์หลังเลิกเรียนไว้ทั้งหมด เช่น ร้านชาชื่อดังของลีรอยนะคะ ซึ่งเป็นจุดสำคัญสำหรับการซื้อชานมไข่มุกนะคะ แล้วก็สำรวจกระแสต่างๆที่มาแรง มีหอสมุดวิวทะเลสาบด้วยเนาะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นที่แบบใฝ่เรียนอยากจะติวสอบหรือว่าหาเพื่อนอ่านหนังสือ ก็เป็นมรดกประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ด้วยนะคะ มีความสำคัญกับชาวบ้าน บางคนเนี่ยเห็นผีของแจสเปอร์มาวนเวียนด้วยนะคะ อันนี้เป็นบ้านที่เขาสร้างมาให้แล้ว อันนี้ร้านชาต่างๆ เมืองต่างๆนะคะ ก็ต่อมานะคะทางทะเลสาบเนาะ พลัมไบโคฟนะคะ ตั้งอยู่บนทะเลสาบลาซูลีนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นสถานที่ที่นิยมทำเหมืองอัญมณีหายากแต่ว่าได้ปิดตัวลงนะคะ ทางเมืองก็เลยเปลี่ยนทัศนียภาพให้กลายเป็นแบบว่าทะเลเหมือนทะเลสาบริมน้ำแทนเนาะ แล้วก็มีวิวที่แบบสวยมาก จุดที่เหมาะกับให้ทุกช่วงวัยเนี่ยมาสร้างความทรงจำในชีวิตเนาะ แล้วก็ได้เดินทางมาที่ Trotter Park นะคะ ที่เป็นสวนสนุก ถ่ายรูปเซลฟี่กับเครื่องบรรณาการ Frank the Flying Vroom Vroom นะคะ น่าจะเป็นแบบเครื่องเล่นในสวนสนุกต่างๆ ซึ่งถ้าใครได้มานะคะ ก็ควรจะมาที่เมืองนี้สักครั้งในชีวิตเนาะ แบบได้เห็นกับตาสักครั้งนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนสนุก มีอันนี้เป็นอะไรอะสักอย่าง vacation อันนี้เป็นสวน อันนี้เป็นบ้าน แล้วก็อันนี้บ้านที่เราอยู่ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันนะคะ เอาเลือกเป็นพื้นที่ว่างตรงนี้ก่อนละกันเนาะ แล้วค่อยไปดูโรงเรียนกันนะคะ โอเค ไปซื้อพื้นที่บ้านตรงนี้ก่อนไป มาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปโรงเรียนดูโรงเรียนกันเนาะ เราจะมาดูบริเวณรอบๆก่อนนะคะ ตรงพื้นที่ตรงนี้นะคะ มีทะเลสาบแล้วก็มีน้ำตกเล็กๆนะคะ แล้วก็ทางด้านขวาเป็น สวนสนุกที่บอกไปเนาะ ก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บหนึ่งว่าเป็นสวนสนุกแบบไหน มันจะต้องกดเข้าไปงั้นเดี๋ยวเราไปโรงเรียนกันก่อนดีกว่านะคะ ไปกดเดินทางไปคนเดียว โรงเรียนอยู่ด้านบนนะ มาถึงโรงเรียนมัธยมคอปเปอร์เดลแล้วนะคะ มีรถโรงเรียนด้วย มีน้ำพุ เดี๋ยวขอเปิดแบบเต็มๆก่อนนะ มี2ชั้น 3ชั้นเปล่า สวยงามนะคะ เป็นสีมิ้นท์ คือแบบมาตอนคืนไม่ค่อยเห็นสีจริงเท่าไหร่นะทุกคน มีสนามบอลอยู่ด้านหลัง มีที่นั่งเล่น ด้านล่างมีตู้กดน้ำนะคะ มีที่นั่งเยอะเหมือนกัน อันนี้ลานจอดรถ เหมือนจอดใครจอดมัน กรกกรก ใครอะ ชาร์ปวัน ใครอะ จองที่จอดรถไว้น่าจะเป็นคนไทยนะคะ โอเค มาดูด้านในโรงเรียนนะคะ อันนี้เป็นชั้นบนสุด ก็นั่นแหละ ตามความแบบความ The Sims เลยก็เรียบๆง่ายๆนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากได้โรงเรียนที่มันหรูหรากว่านี้ก็ลองมาแต่งเองดูนะ แต่ว่าเราก็จะให้เรียนแบบนี้แหละ คลาสสิกดี อันนี้ห้องเรียนเป็นโทนสีมิ้นท์นะคะ ถ้าไปดูใน Build Mode นะคะ มันจะมีห้องเรียนสำเร็จมาให้ด้วย ก็มีหลายสีเลยสำหรับโต๊ะเรียนนะทุกคน สามารถแบบว่าไปแต่งแต้ม แต่งกันเองได้เลย โอเค เดี๋ยวไปดูด้านหน้าโรงเรียนนิดนึง ตรงนี้เป็นตาสัญลักษณ์เหรอ นี่อ่านว่าอะไรไม่รู้ <laughs> โรงเรียนคอปเปอร์เดลไฮปะ นี่ มาดูตาสักหน่อย เป็นยังไง ทางด้านนู้นนะคะ เป็นล็อกเกอร์ เป็นล็อกเกอร์สีเหลือง สวยอยู่ อันนี้ห้องอะไรอะห้องประชุมเหรอ หรือห้องชมรม มีตู้หนังสือใหญ่มาก แล้วก็ทางด้านซ้ายของโรงเรียนมี เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบเป็นโดม แต่ไม่ใช่โดมอะเป็นที่นั่งโค้งๆนะคะ ให้มาแบบชุมนุมกันนะแบบว่าทำการแสดงอะไรแบบนี้ปะแล้วก็นั่งดูกัน นั่งอ่านหนังสือได้ มีต้นไม้ต้นซากุระปะ โอ้โห สวยมากนะคะ นั่งเล่นชิลๆได้นี่แบบนี้เลยแล้วก็ทางด้านหน้าโรงเรียนมีรถโรงเรียนจอด มีน้ำพุอันนึง แต่รถคือทำอะไรกับรถไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้นะคะ เสียดายมาก น่าจะขึ้นรถได้เนาะ มันสวยอะ่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปดูชุดกันนะคะ มาเข้าห้องน้ำมันไม่มีตู้เสื้อผ้า เราก็มากดที่กระจกนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขซิมกันนะ แล้วซิมฉันอยู่ไหน ซิมตัวนี้ชื่อเบลล่าดาวนี่นะคะ น้องแบบน่ารักมาก เราเอาไว้แบบว่าทำ speed build อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาทำไมเข้าไปไม่ได้ล่ะ เข้าไปสิ ทำไมถึงเข้าไม่ได้ ไปเดินเข้าไป เข้าไม่ได้ทุกคนทำไม เดี๋ยวนะ เข้าทางนี้ได้ไหม อันนี้ห้องน้ำ อันนี้มีแบบ ห้องน้ำสัญลักษณ์2คนอะคือเข้าได้ทั้งชายทั้งหญิงเหรอ อันนี้เข้าได้แต่ผู้ชายเหรอ โอ้ my god โอ้ my god โรงเรียนอะไรเนี่ย 2ชั้น 3ชั้นมาก ไป เดี๋ยวไปแก้ไขซิมเพื่อดู ชุดเสื้อผ้ากันนะคะ ไป เราจะดูกันอย่างรวดเร็วนะคะ นี่เป็นชุดเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ใช่ไหมเชียร์ลีดเดอร์แหละ แล้วก็มีแบบเสื้อผ้าวัยรุ่นต่างๆนะคะ เดี๋ยว เลือกให้มันเป็นผู้หญิงก่อน อ่ะ นี่มีชุดยีน ชุดเหมือนกีฬา มีหลายสีนะคะ แล้วก็อุ๊ย สีนี้น่ารัก อุ๊ย ชอบสีพาสเทลว่ะ อุ๊ย น่ารักทุกคน สองสีนี้น่ารักมาก ว้าว อันนี้แบบสีเหมือน ใส่งานประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ อันนี้เหมือนชุดนักเรียนนะ มีหลายลายนะคะ มีเป็นลายสก๊อตลายเรียบ มีตราสัญลักษณ์ อันนี้ก็เป็นชุดกีฬา crop นะคะ เป็นเสื้อ crop มีโชว์เอวอะไรแบบนี้นะคะ สีก็น่ารักกรุบกริบเนาะ อุ้ย อันนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นแบบซีทรูนะคะ เห็นเสื้อกล้ามข้างใน อันนี้ก็เท่อะ อันนี้เป็นแบบแนวๆหน่อยเนาะ แบบแนวแบบพังอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เหมือนชุดนักเรียนแต่ว่าเข้ารูปแล้วก็แขนสั้น อันนี้เป็นจำพวกเสื้อยืดต่างๆนะคะ ก็มีหลายลวดลาย มีลายแบบฮอต เป็นผ้า เหมือนผ้าสบาย อันนี้เป็น เว้ย อันนี้น่ารักมาก เป็นไหมพรม อันนี้ อุ้ย อันนี้เสื้อโบราณมากเลยอ่ะ อุ้ย อันนี้ก็สวยนะคะ มีแต่ชุดสวยๆเลยทุกคน อันนี้ก็ไหมพรมนะคะ เว้ย อันนี้น่ารักมาก เป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็เป็นเสื้อกล้ามครอปนะ คิ้วสุดๆ เว้ย อันนี้เซ็กซี่มาก เซ็กซี่เวอร์ ว้าว เป็นลายดอกกุหลาบ เป็นลายเสือสาว อันนี้น่าจะเชียร์ลีดเดอร์อีกอันนึงใช่ไหม เราน่าจะแต่งชุดเชียร์ลีดเดอร์ได้หลายแบบเลยนะคะ อันนี้ก็เสื้อแบบว่าเก๋ๆนะคะ อันนี้เสื้อแบบ เราไม่น่าใส่ <laughs> อันนี้เหมือนแบบชุด สาวไฮโซ อันนี้ชุดแบบใส่เล่นสบายๆนะคะ สวยอ่ะ อันนี้ว้าว ขน fur สุดๆไปเลย อันนี้ อุ้ย สีรุ้ง อันนี้ชุดแบบน้องเด็กมากเลย มีความแบบแบ๊วๆอยู่ด้วยนะ ลายลวดลายต่างๆ อะไรอย่างนี้เนาะ มีสัญลักษณ์โรงเรียนให้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสูท อันนี้ก็สูทนะคะ เป็นแบบว่าเป็นแนวชุดทางการหน่อย ในแบบว่ารูปแบบหลายๆสไตล์นะคะ แต่ว่าใส่เป็นทางการ อันนี้เชียร์ลีดเดอร์อีกแล้ว เชียร์ลีดเดอร์เยอะจัง อันนี้ชุดวอร์ม ชุดกีฬานะคะ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายเป็นชุดแบบเสื้อแขนยาวใส่เล่นนะคะ น่าจะใส่หน้าหนาวได้เลยมั้ง น่าจะใช่ ไปดูไอ้นี่กันดีกว่าเนาะ พวกกางเกงเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อก่อน เป็นชุดนี้แล้วก็มาดูส่วนของกางเกงและกระโปรงกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกระโปรงสั้นแล้วก็ใส่เข็มขัดด้วยนะคะ มีหลายสีหลายสไตล์ ลายเรียบๆก็มี แล้วก็อันนี้เป็นกางเกงนะคะ มีความขาดวิ่นอยู่ข้างล่าง ก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ นี่เป็นกระโปรงลายสก๊อตต่างๆ สีต่างๆ น่าจะใส่เป็นแบบกับชุดนักเรียนท่อนบนปะ ก็น่าจะได้ อันนี้เป็นกระโปรงเชียร์ลีดเดอร์ อันนี้เป็นกางเกงเก๋ๆ ว้าว กางเกงคือ แบบว่าเขามีความแบบ เป็นตัวของตัวเองสูงเหมือนกันเนาะ เฮ้ย กระโปรงอันนี้น่ารัก กางเกงอันนี้ก็สวยทุกคนดูสีมิ้นท์สวยมาก สีขาวสีดำสวยมาก อุ้ยกระโปรงอันนี้ ถ้าเป็นลวดลายนี่ก็ต้องแบบแต่งยากเหมือนกันนะ แต่ถ้าเรียบๆ วู้ อันนี้สวย อันนี้มีแบบถุงน่องตะข่ายสวยมาก เก๋มาก อันนี้คือแบบไม่ได้เลย <laughs> อันนี้น่าจะกางเกงนอนปะ เกงกีฬาเกงนอนนะคะ อุ้ยอันนี้ก็สวย เป็นขาบาน เกงยีน มีหลายสีนะคะทุกคน มีความหลายลวดลาย อันนี้ลายสุดๆ อันนี้เป็นยีนแบบเปิดๆก็มี แบบสวยๆก็มีนะคะ สวยดีนะ อันนี้เป็นกระโปรงแบบมีแฉกแหวกนิดหน่อย อันนี้กระโปรงยาวแบบสำหรับสาวเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดวอร์ม เกงวอร์มนะคะ น่ารักดี ใส่กับเสื้อวอร์มครอปก็น่ารัก อันนี้ยีนเอวต่ำ อันนี้กระโปรงเชียร์ลีดเดอร์อีกแล้วปะเนี่ย ก็มีเท่านี้นะคะ ก็ลองไปเลือกแต่งกันได้เนาะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูอันนี้แล้ว ที่เป็นชุดทั้งชุดทั้งเซตนะคะ โอเค มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นชุดไม่เลย เป็นชุดเชียร์ ชุดไปงานราตรงราตรีนะคะ มีแบบหลากหลายสไตล์ ไปเลือกดูกันได้ นี้เป็นชุดวอร์มเลยปะ โอ้ย อันนี้ก็น่ารัก เป็นชุดกระโปรง ผีเสื้อ ดอกไม้ น่ารัก ไล่สีอะไร เอ้ย อันนี้ชุดคุยปะเนี่ย ใช่ชุดคุยปะ เหมือนจะใช่ อันนี้ชุดนักเรียนนะคะ อุ้ย น่ารักมาก อุ้ย น่ารักอ่ะ เป็นมีลายสก๊อตด้วย สวยมาก อันนี้ชุดอะไรอีกแล้วอะ ทำไมมีเครื่องมือ อุ้ย อันนี้เซ็กซี่มาก ดาวยั่วสุด อันนี้ก็น่ารักนะคะ อุ้ย อันนี้น่ารัก อุ้ย อันนี้แบบ ใส่แบบเสื้ออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ free size อุ้ย อันนี้สวย อุ้ย สวยมาก อุ้ย อันนี้ก็น่ารักนะคะ เป็นแบบชุดใส่ปกติธรรมดานะคะ นี่เห็นไหม น่ารักดีนะคะ เหมาะกับวัยรุ่นวัยมัธยมนะคะ นี่มีนาฬิกา นาฬิกาหรือข้อมือกำไลไม่รู้นะ แล้วก็มีถุงเท้านะคะ ถุงเท้าเชอรี่ อ๋อ มีลายต่างๆด้วยนะคะ ก็ลองเลือกกันได้ เดี๋ยวมาดูรองเท้าดิ มีหรือเปล่ารองเท้ามาให้หรือเปล่า มีมาให้2อันนะคะ เป็นรองเท้าแตะกับรองเท้าแบบว่า เหมือนผ้าใบเนาะ ก็ลองเลือกใส่กันได้นะคะ นี่น่ารักกรุบกริบเนาะ ไปลองไปแต่งตัวกันได้นะคะ ส่วนในส่วนของเครื่องหน้ามีอะไรมาให้บ้าง เครื่องหน้าเครื่องตาต่างๆ เดี๋ยวนะ เราจะลองกดหาดูนะคะ อันนี้มีแว่นเนาะ ว้าว แว่นหัวใจนะคะ แล้วก็มีไอศครีมดอกไม้ดาวสายรุ้งอยู่ข้างๆ สร้อยมีเยอะมาก เอ้า ไม่เห็นสร้อยอ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะ เพราะว่ามันจะต้องให้เห็นสร้อยไง เอาเป็นเสื้ออะไรดี อ่ะ เสื้อนี้ละกัน อุ๊ย โป๊ไม่ได้เลย ใส่กระโปรงแป๊บ อุ๊ย เก๋อยู่นะชุดนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ทุกคนใส่ไปปาร์ตี้ อุ๊ย อันนี้น่ารักอ่ะ ไอ้สร้อยแบบสร้อยโซ่อ่ะ น่ารัก แบบเคยร้อยเล่นด้วยสมัยเมื่อก่อน นี่ เครื่องแต่งหน้าเรามีอะไรหรือเปล่า ดูสิ มีตานะคะ เดี๋ยวเอาแว่นออก มีบลัชออนให้อันนึงนะคะ แล้วก็มีอายแชโดว์มา4แบบนะคะ ก็เลือกแต่งกันได้ อันนี้น่ารักเนาะ สีแบบว่าสดใส คือเหมือนเขาเสื้อผ้าทั้งเซต หรือว่าเครื่องแต่งหน้ามันทำให้แบบว่าเลือกให้ความเป็นตัวตนของนักเรียนให้ได้ออกมาเยอะที่สุดอะแต่งให้ได้หลายๆแนว นี่อันนี้หมวกรับปริญญา อุ้ยรับปริญญาว่ะ หมวกเรียนจบ อันนี้หมวกแบบว่าเก๋ๆทุกคนน่ารักมาก อุ้ยดูสิ ชุดนี้ได้อยู่เด้อ นี่เห็นไหม เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้นิดนึงนะ เป็นแบบว่าความรู้ไหม ซิมทุกศาสตร์ นี่ทุกคน ถ้าใครชอบนะคะ ก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะคะ สำหรับ High School Year เนาะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย